ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะบ่ได้นั่นเลยเนาะ พูดปลาอีด ปลาซิวตายไปแล้วนี่รอบสองมาอีกแล้วพี่น้อง รอบแรกยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ไปจำปาดงพึ่งมา โอนอันนี้กะละมังรอบเช้านะ FC รอบสอง โอ้ปลาปีนี้ลงงามค่ะบ่มีขี้เหงื่อ สองกะละมังนะคะดูลุงเสือกำลังทำคน ได้หน่อไม้มาให้ยาผ้าแกงอีก
หมดขึ้นหลายแต่ว่า
ปลา ตัวน้อย
หมดน้อยหลาย
โอ้ยสำคัญแต่หมดนะ
มีเบิดอยู่ทุกหม่อง
ผลึก
บ่สเปรย์มาสีบ่ดับ
ดับนะฉีดปันไดมันก็มาคือเก่า
น้ำมันปลากระได
อุ้ยอีหยังอะนะ
คิงโคบรา
ปลาตัวใหญ่แท้ลงลีว่ะแม่
เออ เออ
อุ้ยอ้วนตุปุเลยบาดนี้ ลุงเสือคั่วปลาเดี๋ยวภาษากินข้าวก่อนจะนี่นะลืมผักขะแยงมาเศร้านะ <laughs> ลืมผักขะแยงไปเขามกป่า ว่าเขามกละเจะคองนี่ละมก อุ้ยพูน่ะ หาช็อกก่อน
เอาตีลงเหยียบ
กาสิเฮ็ดจะได้หวาดไหวพี่น้อง ต้องเอาไปทำที่สระนะคะ FC เทใส่ถังสีแล้วก็เอาไปสระนะ หิวไปพุ่นละไปล้างน้ำอยู่สระพุ่นละโอ้มีค้างไว้อีกต่างหากบ่บาดนี้ ปาโธ โอ้ย อันนี้พวกปลาช่อนปลาหมอมาแล้วพี่น้อง FC นะคะอันนี้ลุงเสือค้างไว้ต่างหากนะคะ โอ้ยปลาขาวคนลุงเสือเลือกเสาะเก็ดทาอย่างดีนะ โอ้เมนูมื้อนี้กินแต่ปลากับปลาล่ะพี่น้องเอ้ย รอบสอง โอ้อย่างงามเลยนะ FC บ่มีขี้เหงื่อเลยแต่ก็จะได้เลือกนะคะเลือก มันมีอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะเราก็เลือกออก ปีที่แล้วแล้วโอ้ย มันมีหมากขี้หินพร้อม ลุงเสือว่าน้ำกำลังมาเดี๋ยวรอบบ่าย ภาษาจะได้ออกไปยามนะ ออกไปเบิ่งปลาหลีพา FC ไปดูปลาหลีนะคะ เดี๋ยวทำตัวนี้ก่อน เออ ตัวรอบทรายนี่เหมือนมันจะเน่าก่อนนะ ตัวนี้เหมือนจะยังสดอยู่นะคะ ตัวนี้คือยังสดแท้สะ อันนี้มาแต่เช้า
นี่กะละมังดำนะ
ก็นั่นละ ตัวมาเช้าบ่ในกะละมังดำ บ่ จังว่าข้อยว่าเอามันคือสิ เติมสิได้เฮ็ดเทื่อละอันนั่นแหละ กินปั้นกินข้าวก่อน เจ้ากินแล้วบ่ ลุงเสือขยันครัวนะ ปลาตัวน้อยๆ
ก็ตากแดดนะ บ่มีแดดย่างหรอก
โอ้ย ย่างสิใส่อีหยังอยู่นี่ เด้อ
ใส่หิน
บ่แม่นแนวกินเด้อนั่นน่ะ พริกมันกันนะ
แล้วตัวน้อยโพด
<laughs> ก็เลือกเอาตัวน้อยโพด
เอาก่อนมีเท่านี้เบิดให้